สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำความสะอาดนะครับคราบบน wallpaper กันนะครับทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นคราบดำๆนะครับที่เกาะอยู่บน wallpaper นะครับผม อุปกรณ์วันนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับก็มีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นผ้านะครับผ้าแนะนำให้ผ้าที่เป็นขนแบบนี้นะครับ ทุกคนหรือผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับเป็นถ้วยหรือว่าเป็นกล่องอะไรก็ได้ที่เราจะใส่น้ำนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ ลงไปในนี้นะครับ ก็น้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะทุกคน อันนี้ใครมีผงซักฟอกหรือมีอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกน้ำยาทำความสะอาดก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปสักนิดนึงนะครับ เล็กน้อยนะทุกคน อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแปรงสีฟันนะครับ แนะนำให้เป็นแปรงสีฟันที่ไม่แข็งมากนะทุกคน เอาแบบกลางๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าแข็งมากเดี๋ยวขัดขัดขัดไปแล้วมันยุ่ยหมดนะทุกคน wallpaper นะครับเดี๋ยวเราลองมาขัดกันครับ วิธีขัดก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ที่ผมลองดูนะครับ ให้ขัดจากบนลงล่างนะครับ ทุกคน ก็ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะทุกคน เพราะว่าถ้าเรากด เยอะเนี่ย มันจะทำให้ wallpaper มันยุ่ยได้นะครับ ทุกคนก็พยายามขัดแล้วดูรอยที่บน wallpaper ด้วยนะครับ แน่นอนครับในการทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ ตัวเศษที่มันยุ่ยก็จะยุ่ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ของผมมันเป็น wallpaper 3D นะทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้ แล้วมันจะมี wallpaper แบบธรรมดาก็มีนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ทุกคน จากนั้นนะครับผมก็จะเช็ดน้ำออกนะครับทุกคนนะครับ ลักษณะที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะดูที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะค่อนข้างใหม่กว่านะครับ ฝั่งที่ขวาเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นคราบดำนะครับ อันนี้เราเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนนะครับ ออกนะครับ แต่ว่าจะให้มันเหมือนใหม่เลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคน ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองทำตามมาดูนะครับ ทุกคน ก็วิธีง่ายๆนะครับ ประหยัดด้วยนะครับผม สวัสดีครับ